อืม นกมาจากไหนเนาะนกมาจากไหนเนาะเยอะเลย อู้ นกกระจิบ นกกระจิบมาจากไหนเนาะทำไมเยอะจังเลย อู้เยอะจังเลย เยอะจังเลย อืม นกเยอะจังเลย มาจากไหนเนาะ อืม อืม นกน้อยบินมา เยอะเต็มเลย เป็นร้อยร้อยตัวเลย มันทำอะไรอยู่ตรงนี้เนาะ นกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนาะ อืม ยืนดีๆ ระวังตก